ละครชีวิตรักอาญาลวงตอนที่สาม หลังจากไปงานเลี้ยงที่บ้าน ของไอศูนย์หยกก็กลับมาที่บ้าน เธออาบน้ำแต่งตัวเปิดประตูออกมาเจอแม่ยังไม่นอน ประดับนั้นลงมากินน้ำพอเห็นลูกสาวอยู่ในชุดนอนก็เดินมาถาม เมื่อคืนแกไปที่ไหนมากลับดึกดึกดื่นดื่น ไปงานเลี้ยงมาน่ะแม่ อย่างแกนี่เหรอวะมีงานเลี้ยงกับใครเขาด้วยฮะนางหยก ทำไมอ่ะแม่คนอย่างอีหยก มันจะไปงานเลี้ยงกับใครเขาไม่ได้เหรอจะต้องจมปลักอยู่ในสลัมนี่หรือยังไง ก็คนที่เกิดมาในดงสลัมอย่างแกอย่างฉัน แล้วก็คนอื่นๆในสลัมเนี่ย มันจะมีงานลงงานเลี้ยงอะไรกับเขาได้วะ ก็เพราะฉันไม่อยากตายอยู่ในดงสลัมนี่ไงแม่ฉันจึงได้ตะเกียกตะกายที่จะออกไปจากที่นี่ไม่จมปลักอยู่ที่นี่ทั้งชีวิตเหมือนแม่หรอก เอาอินนี่ดูถูกกูกูแม่มึงนะอีหยกมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง ก็ไม่เพราะแม่อย่างฉันเหรอที่เลี้ยงดูแกจนโตมาขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้ดูถูกนะแม่ฉันก็แค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันก็เลยคบแต่พวกไฮโซรวยๆผู้ดี ตัวฉันจะได้ดูผู้ดีขึ้นไงฉันก็เลยคบกับกวินวสาราชการไงล่ะแม่ ราชการเหรอแกพูดใหม่สิแกคบกับคนนามสกุลอะไรนะ ราชการ ทำไมแปลกอะไรหรอแม่ พูดมาพูดมาให้หมดว่าแกคบกับใคร เพื่อนฉันชื่อกวินวสานามสกุลราชการ แม่เป็นอะไรเนี่ยทำไมหน้าซีดแบบนั้นล่ะ ตกอกตกใจอะไรกับการที่ฉันจะมีเพื่อน คนอย่างฉันมีเพื่อนเป็นผู้ดีบ้างไม่ได้หรือยังไง แกเลิกคบกับมันเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าให้ฉันรู้ว่าแกออกไปพบกับมันอีก อะไรของแม่เนี่ยฉันคบกับใครมันก็เรื่องของฉันไหมแม่ ไม่ต้องมาพูดดีถ้าแกยังเห็นฉันเป็นแม่อยู่เลิกคบกับเพื่อนของแกซะแล้วห้ามเข้าใกล้ ใครก็ตามที่นามสกุลราชการ ปนาลีไม่เข้าใจว่าทำไมแม่จะต้องห้ามเธอด้วยเธอจึงไม่สนใจทำตามคำสั่งของแม่หญิงสาวไปสมัครงานที่บริษัท ของเกรินราชการพ่อของกวินวสาเกรินรู้ว่าเธอเป็นเพื่อนลูกสาวจึงรับเข้าทำงานทันที ขอบคุณนะคะท่านที่กรุณารับหยกเข้าทำงาน อย่าเรียกฉันว่าท่งว่าท่านเลย หนูเป็นลูกสาวของเพื่อนฉันก็เหมือนลูกสาวฉันนั่นแหละเรียกฉันว่าคุณพ่อก็ได้ ฉันรับหนูเข้าทำงานเพราะดูเกรดเฉลี่ยแล้วหนูได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกเทอมเลยและฉันก็รู้สึกถูกชะตาหนูมาก หยกจะตั้งใจทำงานนะคะ จะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ฉันเชื่อว่าหนูจะต้องทำได้ ขอบพระคุณค่ะท่าน หยกจะไม่ให้ใครมาว่าตัวเองเป็นเด็กเส้นแล้วไม่มีความสามารถเป็นอันขาดค่ะ หยกจะตั้งใจทำงาน พิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าหยกมีดี ดีดี ฉันชอบคนมีความมั่นใจในตัวเองแบบนี้แหละ ไปกินข้าวกันไหมล่ะ ตอนนี้จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ขอบพระคุณค่ะท่าน ระหว่างเดินไปด้วยกัน มีสายโทรศัพท์เข้ามา ปนาลีจึงขอตัวรับสาย แกอยู่ที่ไหนน่ะนางหยก อยู่กับคุณเกรินน่ะแม่ เกรินไหน อย่าบอกนะว่าเกรินรัชการ ใช่ ฉันอยู่กับเกรินรัชการ ทำไมเหรอแม่ อีหยก อีหยก อีนางลูกเลว เฮ้อ แม่ แม่ แม่อะไรอ่ะ ปนาลีตกใจมาก อยู่ๆ เสียงของแม่ก็แปลกๆ แล้วเป็นลมล้มตึงไป เธอจึงรีบไปหาแม่ที่โรงพยาบาล เจอปณิตาที่ด่าสาดเสียเทเสีย นางหยก แกทำอะไรแม่ ทำไมแม่ถึงได้เป็นลมเป็นแล้งสลบจนต้องมาโรงพยาบาลเนี่ย ฉันจะไปทำแม่ได้ยังไง ฉันเพิ่งมา แกก็เห็น แต่พ่อของฉันบอกว่า แม่โทรศัพท์คุยกับแกอยู่ดีๆ แม่ก็ร้องกรี๊ดเหมือนคนบ้า แล้วก็เป็นลมล้มตึงไป ถ้าไม่ใช่ฝีมือแกแล้วจะฝีมือใคร ฉันไม่รู้ ฉันก็แค่บอกว่าฉันไปสมัครงาน สมัครงานแล้วแม่ก็เป็นลมเนี่ยเหรอ มันจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ ฉันก็คิดอย่างนั้น แม่ฟื้นแล้ว ฉันจะไปถามแม่ ปนารีสั่งให้ปณิตาออกไป เธอจะได้คุยกับแม่ตรงๆ แม่ ทำไมแม่จะต้องโกรธ โกรธมากถึงขั้นเป็นลมล้มตึงจนต้องเข้าโรงพยาบาลแบบนี้ ทำไมอ่ะแม่ แม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพวกราชการกันแน่ ก็เพราะว่าไอ้เกรินมันเป็นพ่อแกไงนางหยก อะไรนะ มันเป็นพ่อแก แต่มันไม่ยอมรับแกเป็นลูก ไม่เคยดูดำดูดี ว่าแกลืมตาอ้าปากได้ไหม มันไม่สนใจใยดี แต่มันสุขสบายอยู่กับลูกใหม่เมียใหม่ ปนาลีฟังที่แม่เล่าแล้วแค้นใจ ในขณะที่เธอทุกข์ เธอเสียใจ เกิดในซ่อง โตในสลัม ถูกพ่อเลี้ยงลวนลาม แล้วกวินวสา น้องสาวของเธอ มีชีวิตที่สุขสบาย ท่ามกลางความทุกข์ของเธออย่างนั้นเหรอ ฉันจะไม่ให้แม่เจ็บอยู่คนเดียวหรอกแม่ แกจะทำอะไร ฉันจะแก้แค้นแทนแม่เอง ตัวเท่ามดอย่างเราจะไปต่อกรอะไรกับพวกมันได้ ไม่มีทางหรอก พอแกมันเคยบอกว่ารักแม่มาก พอมันเจอนางรัชนีแม่ของนางกวินวสา มันก็เปลี่ยนใจไปแต่งงานกับนางนั่น แล้วก็ไล่แม่ออกจากบ้านเหมือนหมูเหมือนหมา น่าเจ็บใจนัก แม่ไม่ต้องห่วง ฉันเอาคืนแน่ ฉันทำได้ก็แล้วกัน หญิงสาวบอกอย่างแค้นใจ แล้วเธอก็ตั้งใจว่าจะเริ่มปฏิบัติการ ให้ทุกคนในบ้านราชการได้เจอกับความทุกข์ตรม เหมือนที่เธอกับแม่ต้องเจอ ตรีภพมารับปนาลีไปกินข้าว สีหน้าเครียดๆของเธอทำให้เขารู้สึกแปลกใจ หยก คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าเครียดๆ มีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยค่ะ บอกผมได้ไหมอะว่าเรื่องอะไร เผื่อผมจะช่วยอะไรได้ อย่ารู้เลย บอกไปคุณก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก ถ้างั้นไปทะเลกันไหม เห็นอะไรสวยๆงามๆ คุณอาจจะอารมณ์ดีขึ้นมาได้นะ ตอนนี้เนี่ยนะ ก็ตอนนี้สิ ผมอยากให้คุณสบายใจนะ เลิกงานแล้วเราขับรถไปพัทยาแป๊บเดียว แล้วค่อยกลับมา ก็ได้ หญิงสาวรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้พูดคุยและได้อยู่กับตรีภพ แต่เธอมีภารกิจบางอย่างที่ต้องจัดการ ก็จบไปแล้วนะคะ อาญาลวงตอนที่สามค่ะ ระหว่างกวินวสากับหยก น้องๆชอบใครมากกว่ากันคะ อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ด้วยนะคะ